สวัสดีค่ะ นางรำจำปาดงมาแล้วนะคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้มาจากบ้านไหนเนาะนางรำนี่ เหมือนกับไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่โอ้จำปาดงจำปาดงทั้งหมดหรือเปล่าคะอ๋อ
อันนี้สามัคคีค่ะ
อ๋อสามัคคี
อันนี้ก็จำปาดงนะคะ
<laughs> เห็นหน้ากันทุกวันแต่จำไม่ได้ <laughs> เพราะแต่งตัวละคนละคน ลุงมานะคะ
สามัคคีนะสามัคคีได้พอ
วันนี้แม่มาจากอังกฤษมาแก้บนเนี่ย
ครับผม
ครับมาในลำแม่ในลำครับ
ลำดีแม่
ตื้นแล้วบอก
โอ้ดีมากเลย
ตื้นแล้วบอกหรือยัง
ลุงมาแล้วนะคะ FC นะคะ
โอ้ได้เจอ
เพราะแม่มาจากอังกฤษ
ได้เจอแล้วนะครับผม
ได้เจอจนได้
แม่เนี่ยลุงพลแม่ มาเนี่ยเนาะเลยนะ
เข้าร่มไหม ให้แม่เข้าร่มไหมแม่ร้อน
เอาไปถ่ายรูป
เข้าร่มดีกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปขออนุญาต
ไม่ทายบอกฝรั่งอ่ะ
เนี่ยลุงไหม
ฝรั่งมา
ครับ
ฝรั่งมากคนป่วย
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับมา
ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
ถอดค่ะไม่ต้องถอด
ให้มารยาทดีครับมารยาทดีมารยาทดี
สบายสบาย
โอเค
จอบกูจอบ
โอเค
เมื่อย
หนึ่งสองสาม
พกันเสิร์ฟรับค่ะ
ค่ะไปเที่ยวกระถิ่นมา
อันนี้ถ่ายผมจะฝากฟังหน่อยอยากถ่ายลุงพลด้วยเหมือนกัน
ที่หันนั้นเพิ่นอีกหากอง
ค่ะ
ครับมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
ที่มาเป็นปลื้มนะคะเวลาได้ถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ
หนึ่งสอง
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เจอนะคะ FC
ไม่ได้เป็น
ขอบคุณครับ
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 นี่แม่ FC เลยแม่นี่ดูตลอดเลย
ครับ
ก็ดูดีขึ้นมาแล้ว
มันจะไปเอารถไปซ่อม
เดี๋ยว
กระบะ
แม่ต้องอันนี้ได้ไหมทำบุญกฐินเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปให้เพื่อนรำเสร็จ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยม
ยินดีที่ได้
Thank you very much sir.
อยากมานานแล้วแต่เราลูกหลานพญานาค
ยูวาลิตบัดนี้ยูวาลิต
เป็นคน ค่ะคนผลิตชะพูแต่ว่าบ่เป็นผู้ไทยเด้มีสองหมู่บ้านบ่เว้าไทยบ้านน้องลาดกับบ้านจำปาแต่ว่าแถวนั้นผู้ไทยหมด
ครับ
นั่นนั่นนั่น
บ้านนอนเนาะตะกี้เคยมามัธยมเคยมาแข่ง
ไงเนี่ย
เดี๋ยวมาหาจวดเรา
ป่าง่วงนอน เลยบอกถูกจ
ตั้งสติ
ครับ
กำลัง restart
ครับ
ตากแดดซุมื้อก็บ่ดำเนาะดำเลยขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ
โชคดีทุกอย่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นก็สิร่ำอีกสองชุด
อ๋อร่ำอีกสอง
ล่ำแล้วเหรอ
แก้บนด้วย
ยังแล้วค่อยไปนั่งบ่ค่อยไปเป็นชุดต้องจริงๆอ่ะก็ต้องล่ำเลยเขาล่ำแล้ว
ก็เดี๋ยวให้เต๋อไปรับเอารถขับได้มั่งเต๋อขับได้
ได้อยู่บ่
นะมื้อนั้นเราก็คัดไปเนาะ
ยูทูบครับ เขาได้สอนเขาขับรถมัน
นะ
ขับเป็นมุมนะมันมีใบขับขี่
หาเกี่ยวเข่าเด้อยูทูบเบอร์เด้อ
เป็นไอคลิปก็
อัน
เกี่ยวเข่าแล้วได้
ผมไป
อันผู้ใหญ่
ใจเย็นเราอยากไปรอ
ผู้ใหญ่เพิ่นมาอยู่หมู่บ้านเพิ่นว่าขันเกี่ยวเอิ้นเพิ่นในเด้อเพิ่นสิมาซอย
ครับ
ผู้ใหญ่เพิ่นสิอยากมาซอยเพิ่นสิเอาชาวบ้านอันนางรำมาซอยเพิ่นวาจั่งสินะป้าเพิ่นมาบอกหมู่บ้าน ลุงบอกลุงแน่
ได้
เจ้าละไป ฮะ เดี๋ยว เมื่อยบ่อยากไป
สมอน